คุณยายคุณยายวันหนึ่งยายทำได้ประมาณกี่อันครับ
ร้อย
ร้อยอัน
อ่ะ
ร้อยอันนี่เราเราได้ค่าจ้างประมาณเท่าไหร่ครับ
เจ็ดสิบบาท
เจ็ดสิบบาทโอ้ <laughs> ครับแต่ละวันนั่งนั่งทำครับเมื่อยบ่
เมื่อย
เมื่อย <laughs> ครับ
เมื่อยก็นอนไปนำหมู่ตี้
อ๋อ มันมันมันเป็นงานอาชีพอิสระเนาะคือ
แม่น
เมื่อยก็พักเนาะเมื่อยก็นอน สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้จะพาท่านผู้ชมมาดูนี่การทำไม้กวาดครับผมเดี๋ยวเรามาขอความรู้นะครับผมสวัสดีครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับชื่ออะไรครับแนะนำตัวเลยครับผม
ชื่อคุณแม่สมใจป้องคำกวยค่ะ
คุณแม่สมใจครับผมบ้านบ้านนี้ชื่อบ้านอะไรตำบลอะไรครับผม
บ้านสถานีหมู่สี่ตำบลหมุ่งหวาย อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
โอ้ครับผมนี่ที่เห็นข้างหลังนี่คือกำลังทำอะไรครับผม
กำลังถักไม้กวาด
ถัก
ก้านมะพร้าว
อ๋อถักยังไงบ้างครับลองลองเล่าให้ฟังหน่อยครับผม
ก็มันมีหลายขั้นตอนนะคะ การถักไม้กวาด
ครับผมในในส่วนคุณยายนี่คือคุณยายมีหน้าที่ทำอะไรบ้างครับ
คุณยายมีหน้าที่ถักถัก
อุปกรณ์ทุกอย่างนี่คืออันนี้ก็คือเขาเอามาให้ใช่ไหม
เขาเอามาให้หมดค่ะ
เอามาให้อ๋ออันนี้ก็คือเป็นชุดเอามาให้เลย
ใช่ค่ะ เป็นชุด
ครับคุณยายก็มีหน้าที่มัดตัวนี้เนาะ
ค่ะ มีหน้าที่ถัก
อ๋อ มีหน้าที่ถัก
แล้ว ค่ะ ถักเสร็จก็ส่งคนที่เขาขัน
นี่ตัวนี้
ขันอย่างนั้นน่ะ เออ
อืม
เขาเรียกว่าขันขันไม้กวาดทางมะพร้าว
ครับผม
มันหลายขั้นตอนมากเลยการทำไม้กวาดทางมะพร้าว
นี่ครับแต่อันนี้คือขั้นตอนสุดท้ายเนาะคือพร้อมเอาไปเลยใช่ไหม
เขาเอาไปแล้วเขาก็เอาไปทา ทายางมะตอยอีกนะใช่
ยางมะตอยอ๋อ
เออเขาถึงจะมัดส่งสินค้าได้
ครับผม แล้วยางมะตอยนี่คือต้องทาที่ไหนครับ
ทาที่ทาที่บ้านบ้านเฒ่าแก่เขา
บ้านเท่าแก่เลย
อืมเขารวบรวมกันที่นั่น
อ๋อ ครับผมโอ้ดูกว่าจะได้ครับไม่ใช่เรื่องง่ายครับผม
อ่า
คุณยายคุณยายวันหนึ่งยายทำได้ประมาณกี่อันครับ
ร้อย
ร้อยอัน
อ่ะ
ร้อยอันนี่เราเราได้ค่าจ้างประมาณเท่าไหร่ครับ
เจ็ดสิบบาท
เจ็ดสิบบาทโอ้ <laughs> นี่ครับก็อย่างน้อยยายยายได้ได้ทำเนาะได้อยู่บ้านเนาะทำงานอยู่บ้านเนาะ
แม่น
จะได้ไม่เหงาเลยเนาะอืมเมื่อยไหมครับแต่ละวันนั่งนั่งทำครับเมื่อยบ่
แม่น เมื่อย
เมื่อย <laughs> เมื่อยอยู่เด้
เมื่อย
<laughs> นี่ครับ
ลางเทื่อเมื่อยก็นอนไปนำหมู่ตี้
อ๋อ มันมันมันเป็นงานอาชีพอิสระเนาะคือ
แม่น
เมื่อยก็พักเนาะเมื่อยก็นอนเนี่ยดูการทำครับแบบนี้เลยครับผมมัดนะครับทำไปเรื่อยๆครับผมนี่ครับผมก็คืออย่างที่นี่เขาเขารวมกลุ่มเป็นวิสาหกิจชุมชนครับ
ใช่ค่ะวิ
ชื่อชื่อวิสาหกิจชุมชนอะไรครับผม
วิสาหวิสาหกิจชุมชนตำบลหม่งหวาย
อ๋อเรื่องการทำไม้กวาด
ใช่
ครับผม
ไม้กวาดทางมะพร้าวนะ
อ๋อ
มันมีหลายขนาดนะ อันนี้ขนาดเล็ก
อ๋อมีเป็นขนาดด้วย
เออ อันอันนี้ค่ะขนาดเล็กสุด
อันนี้เล็ก ครับผม
อ่า
อันนี้อันเล็กแต่นั้นที่ตัดคนคนละอย่างกันใช่ไหม
ใช่ ใช่ อันนั้นขนาดใหญ่สุด
อ๋อมีเล็กกับใหญ่
อ่า มีเล็กกับใหญ่
ครับผมนี่ครับอยู่อยู่บ้านนี้คือทำมานานอย่างกี่ปีแล้ว
อุ้ยนานแล้วเนาะ นานตั้งแต่ อุ้ยสี่สิบห้าสิบปีแล้วมั้ง
โอ้ เราทำมาตั้งนานเลยเนาะ
บ่ได้เงิน แม่ว่าสิได้เป็นหมื่นสองหมื่นอยู่ในขาสานเนี่ย
โอ้ ยายยายทำได้หมื่นกว่าด้ามเลยเหรอ
หมื่นบาทนั่นติเฮ็ดมานี่เป็น
อ๋อหมื่นบาทอ๋อ
เออ
อุ้ยเกือบเศร้าปีสามสิบปีล่ะ
โอ้ยี่สิบถึงสามสิบปีแล้วครับผม
ทำมานานแล้วล่ะตั้งแต่
เออว่าแม่น
อ
ลูกเล
สิได้สอืง
ม
็กๆเนาะ
สามหมื่นแล้ววะ
โอ้ <laughs> นี่ครับทำมาตั้งนานเลยครับผม
ว้าย
หลายขั้นตอน
แล้วอยู่ในหมู่บ้านนี้ทำเยอะไหมครับประมาณกี่ครัวเรือนครับที่ทำ
โอ้ทำทำเยอะอยู่นะแทบทุกครัวเรือนนั่นแหละค่ะ
อ๋อ อืม
โอ้ยคันบ่ได้ใส่โอ้ยซื้อทองได้สองสา
<laughs>
ก็ดีนะ
มบาทพู้นแหล้ว
อืม
เออคนแก่มีอาชีพไม่ได้
เออ
ใช่ครับ
ตากแดดทำงานอยู่ในร่ม
อืม ทำงานในร่มเลยครับดูครับนี่
จ้ะ
สบายๆครับ <laughs>
ยายแกขยัน
แถวบ้านผมเนาะสุรินทร์อ่ะผมจะเห็นคุณยายเนี่ยเขาไปเหลา แบบนี้มาไปหาทางมะพร้าวมาแล้วก็มาเหลาแล้วก็มัดขาย
เออเราขายใช่ไหม อ่า
ผมไม่แน่ใจว่าน่าจะซื้อมาจาก
นั่นนะมาแต่
ที่นู่นหรือเปล่าไม่แน่ใจ
อ่า
พุ่นละ มาพุ่นละ
อืม อ๋อ
เขามันก็มีคนไปหาซื้อแล้วเขาก็เอามาขายต่อ
อ๋อนี่ครับอย่างอย่างไม้กวาดหนึ่งด้ามตัวนี้ครับใช้นี่ประมาณกี่มัดครับ
แปด
แปดมัด
แปดลูก
แปดลูก
อ๋อเอาเขาเรียกว่าลูก
เขาเรียก เออเขาเขาเรียกลูก
แม่น
หนึ่งลูก
หนึ่งลูก
อ๋อใช้แปดลูก
อ่าใช้แปดลูก
อืมได้ไม้กวาดหนึ่งอันครับผม นี่ฮะ อันนี้ก็คือการ มัดนะครับนี่ก็มาเป็นด้ามแบบนี้ครับ
อืม
ต่อมาเสร็จฝั่งนี้ปุ๊บก็จะมาฝั่งนี้เนาะ
ใช่อ่า
ฝั่งนี้ก็ทำการ
เออ
มัด
ขันเขาเรียกขันไม้กวาด
คันไม้กวาด <coughs> ทำการตัดอย่างนี้ครับผม อย่างตัวนี้ครับทำวันหนึ่งทำได้เยอะไหมครับกี่ด้ามแผนกนี้
โอ้ยโอ้ยได้เยอะคนนี้เขาเขาเก่ง
อ๋อ
ค่าแรงวันละห้าหกร้อยสบายอยู่ที่บ้าน
โอ้
ไม่ต้องเปลืองน้ำมันรถ
<laughs> อืม <laughs> นี่ครับการทำก็คือตีตะปูตอกตะปูครับผม
อ่า
ตอกตะปู แล้วก็มัดลวดครับแบบนี้เลยครับผม
บ้านทั่วมาลูกพ่อใหญ่จัง
อืมแบบนี้ครับ
อืม ขยันเนาะหาถ่ายทำ ยูทูบ ไปตามชุมชน
แบบนี้เลยครับผม ดึงครับ นี่ครับไม้กวาดหนึ่งด้ามก็ประมาณนี้ครับผม นี่ฮะ
วันละห้าหกร้อยได้สบายคนนี้
เสร็จแล้วก็เลื่อยให้มันเสมอกันครับ และแล้วก็เสร็จตัวนี้ครับผมแล้วก็ผ่านที่เถ้าแก่เขาจะเอาไป ทายางมะตอยต่อไปเนาะ
ใช่ทายางมาตอยมัดแล้วก็ส่งสินค้าของเขา
อืม อ๋อครับผม แล้วอย่างอย่างอย่างคนที่ที่ทำตัวนี้คือค่าแรงเหมือนกันกับยายไหมหรือคนละอย่างกัน
ไม่คนละอย่างกัน
อ๋อคนละอย่างกันอย่างฝั่งนี้เขาได้ได้ยังไงครับฝั่งนี้
อืม ร้อยละกี่บาททำ
เก้าสิบ
ร้อยละเก้า
ขนาดใหญ่ร้อยละเก้าสิบ
อ๋อใหญ่ร้อยละเก้าสิบบาท
ถ้าเล็กอ่ะ เล็กเจ็ดสิบ
อ๋อร้อยละเก้าสิบกับร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับผมราคาไม่เหมือนกันนะครับ
อืม ราคาไม่เหมือนกัน
อ๋อ
แล้วแต่ขนาดนะ
แล้วแต่ขนาดนะครับแล้วแต่ความถนัดด้วยนะยายถนัดตัวนี้
ใช่ <laughs> ยายถนัด
นะครับ <laughs> นี่
วันนี้ถนัดตัวนี้
ดูครับ หนึ่งวันทำได้
แกก็ทำก็ก็แก๊กๆไป
หนึ่งร้อยมัด อืม
ก็ดีอยู่นะ
ก็คือทำตลอดทั้งปีเลยเนาะ
แม่น
โอ
มีงานตล้อดนะ ไม่ว่าฝนว่าแล้งมีงานมาตลอด
มีงานตลอด <laughs> อืม
พอได้ซื้อกับข้าว ก็ดี ไม่ต้องตากแดดร้อน
ครับ เนี่ยครับ เสร็จแล้วก็จะมา <coughs> ประมาณนี้ครับผมนี่ อันนี้อันเล็กนะครับผม ประมาณนี้ จะเป็นรูปประมาณนี้ครับผม
มันลูกน้อยโพดมันบ่งาม
อืม เนี่ย ก็คือเขาส่งวัตถุดิบมาก็จะเป็นอย่างนี้ครับผมนี่
ใช่
กลุ่มที่มัดอย่างนี้ครับ
มาอย่างนั้นแหละ
แบบนี้เลยครับผม ทางมะพร้าว เนี่ยดูครับ ไม้กวาดนี่น่าไม่รู้ว่ากี่ร้อยด้ามครับตอนนี้ครับ
สาม สามหน่อย
เยอะมากครับ รอทำการมัดครับผม